สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ทำการสรงน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ขอเรียนเชิญที่บริเวณเก้าอี้ต่อได้เลยนะครับเราก็จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญกำนันหมูนะครับแล้วก็ท่านนายกเป้อมตะไข้ควรที่สมประสงค์วังแก้วหิรัญนะครับ แล้วก็ท่านรองเบียร์นะครับได้เข้าส่งรดน้ำผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะครับท้ายสุดนะครับสำหรับทุกๆท่านใครที่มีบัตรคิวใครที่มีบัตรคิวอย่าเพิ่งกลับนะครับใครที่มีบัตรคิวอย่าเพิ่งกลับให้มารอรับนะครับเป็นน้ำปลานะครับจากท่านนายกเป้อมตะไข้ควรนะครับท่านได้นำ น้ำปลานะครับมาแจกให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านสารวัตรกำนันทั้งสองท่านนะครับไม่ทราบว่ารถได้ส่งน้ำพระแล้วหรือยังนะครับ เซโยเซโย ท่านชลินท่านชลินท่านได้ส่งน้ำพระยังครับท่านชลิน ท่านอบตไก่นะครับ ถ้ายังไม่ได้ส่งน้ำพระเชิญได้เลยนะครับท่านชลินครับมา ท่านชลินครับมา ขณะนี้ผู้สูงอายุนะครับก็ได้นั่งเข้าประจำที่ในหลายๆตัวแล้วนะครับ ครับในลำดับ
ท่านที่มีบัตรคิวนะครับท่านที่มีบัตรคิวนะครับมาเอาบัตรคิวมายื่นรับของได้เลยนะครับ เราให้สิทธิ์ท่านที่มีบัตรคิวก่อนนะครับ
จากด้านฝั่งนี้ครับ สำหรับผู้สูงอายุที่ได้ทำการสรงน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ารู้ตัวว่ามีอายุเกิน60 ปีขึ้นไปนะครับ ถ้ารู้ตัวว่ามีอายุเกิน60 ปีขึ้นไปเชิญนั่งที่บริเวณเก้าอี้ได้เลยนะครับเพราะได้จะได้ให้ลูกๆหลานๆนะครับได้รดน้ำนะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทุกๆท่านนะครับ ขณะนี้ท่านนายกนะครับท่านนายกเป้อมตะไข้ควรก็ได้ทำการรดน้ำผู้สูงอายุแล้วตอนนี้เริ่มต้นแล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับได้ทำการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุได้เลยนะครับ เพราะตรงนู้นยังมีผู้สูงอายุต่ออีกหน่อย